ด้วยพระนามแห่งอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาเมตตาปราณีเสมอ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความเอ็นดูจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงมีกับนักเรียน อิสลามศึกษานะครับชั้นประถมศึกษาปีที่สองครับนักเรียน สำหรับวันนี้นั้นเราจะมาพบกับนะครับนักเรียนนะครับในเรื่องของวันแห่งการเฉลิมฉลองของมุสลิม มันคือวันอะไรครับนักเรียน ที่เราจะต้องเฉลิมฉลองกัน นะครับนักเรียน วันแห่งการเฉลิมฉลองนั้น จะเห็นได้ว่าเมื่อใกล้ถึงวันอีด นะครับมุสลิมมักมีการจัดเตรียมเสื้อผ้านะครับ ชุดใหม่สำหรับสวมใส่ในวันอีด ในวันอีดเราควรตื่นแต่เช้าพร้อมกับการอาบน้ำนะครับนักเรียน แล้วก็สวมใส่เสื้อผ้าชุดใหม่ที่สวยงามสะอาดตา สะอาดตานะครับเพื่อไปละหมาดรวมกันที่มัสยิด วันอีดมันคืออะไรครับนักเรียนวันอีดหมายถึงวันแห่งการเฉลิมฉลอง นะครับ อีดที่ว่านั้นมันเป็นอีดอะไรบ้างครับนักเรียน เอ่อ คือในอิสลามเราเนี่ยนะฮะนักเรียน วันอีดที่สำคัญของอิสลามนั้นมีอยู่สองวันด้วยกัน มีอีดิลฟิตรีนะครับอีดิลฟิต แล้วก็อีดิลอัฎฮานะครับอีดิลอัฎฮา อีดิลฟิตก็คือเป็นวันที่มุสลิมเฉลิมฉลองวันสิ้นสุดของการถือศีลอด ในเดือนรอมฎอนนะครับ ซึ่งวันเรียกวันออกอีเอ่อวันก็วันอะไรนะฮะวันออกอีดหรือวันจากการสิ้นสุดของเดือนรอมฎอนนั้น ซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งเดือนซะวาลนะครับ ส่วนอีดุลอาฮานั้นเป็นวันที่มุสลิม เฉลิมเอ่อเป็นวันที่มุสลิมนั้นเฉลิมฉลองเนื่องจากการประกอบพิธีฮัจญ์ และรำลึกถึงการเสียสละ ในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ของนบีอิบรอฮีมและนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลาม ซึ่งวันดังกล่าวนั้น อีดุลอัฎฮานั้นซึ่งตรงกับวันที่สิบเดือนซุลฮิจญะห์ ของทุกปีนะครับนักเรียน มาดูความสำคัญนะครับนักเรียนของการละหมาดอีดหรือวันอีดทั้งสองนั้นมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของมุสลิมดังนี้ นะครับนักเรียน เป็นวันแห่งการเฉลิมฉลอง ความสำเร็จในการทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สองเป็นวันที่มุสลิมนะครับจากทุกแห่งมาชุมนุมกันแห่งความเป็นพี่น้อง และรื่นเริงเพื่อแสดงการ ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ช่วยปฏิบัติศาสนกิจสำเร็จตามเจตนารมณ์ ของพระองค์ และสามเป็นวันแห่งเป็นวันแห่งการให้อภัย นะครับนักเรียน สี่เป็นวันแห่งการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับนักเรียน ทีนี้เมื่อเราทราบดีแล้วนักเรียนครับ ก็ต้อง ตอบคำถามจากนี้ไปนะครับเพื่อเป็นการย้ำให้กับนักเรียนได้ จำจนขึ้นใจนะครับเฉพาะเรื่องนะครับในวันนี้ นั้นในที่หัวข้อที่เราเรียนก็คือเกี่ยวกับ วันแห่งการเฉลิมฉลองของมุสลิมนั่นก็คือวันอีดทั้งสองนั่นเองนะครับ นี่มาดูกันครับวันอีดนะเรียกกันวันอีดวันอีดวันอีดมันหมายถึงอะไรครับนักเรียน วันอีดก็คืออะไรครับนักเรียน วันอีดก็คือ อะไรครับ วันแห่งการเฉลิมฉลอง นะครับไม่ว่าจะเป็นอีดิลฟิตรีอีดิลฟิตและอีดิลอัฎฮาก็ตามนะครับนั่นเป็น เอ่อ นั่นเป็นอะไรครับนักเรียนเป็นคำถามของข้อที่หนึ่ง ส่วนข้อที่สามเออขอขอไปครับนักเรียนข้อที่สอง ถามว่าอีดุลฟิตรีและอีดุลอัฎฮามีความสำคัญทั้งสองวันเนี่ย ต่อวิถี มุสลิมอย่างไรนะครับทั้งสองวันนั้นมีความสำคัญก็คือเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองในประการแรกครับเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองความสำเร็จในการทำอิบาดะห์ อิบาดะห์ก็คือ สิ่งใดก็ตามที่เราหวังความโปรดปรานหวังพลานิสงส์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคืออิบาดะห์นะครับ ก็คือการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในข้อแรกนะครับ ส่วนข้อที่สอง เป็นวันอะไรครับนักเรียนเป็นวันที่มุสลิมจากทุกแห่งมาชุมนุมกัน แห่งความเป็นพี่น้อง และรื่นเริงเพื่อแสดงการขอบคุณ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ช่วยให้ปฏิบัติศาสนกิจสำเร็จตามเจตนารมณ์ของพระองค์ นะฮะ ศาสนกิจเราไม่ว่าจะเป็นอีดิล ฟิตรหรือ อีดที่หลังจากการถือสำเร็จจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนแล้ว ก็จะมีอีดิลอัฎฮานะครับที่เราจะต้องมีภารกิจกันมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเชือดกุรบานนะครับที่เป็นหลักในวันนั้น นะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับ วันความสำคัญต่อวิถีชีวิตในหัวข้อที่สามนะครับในในในสองอีดนะก็คือเป็นวันแห่งการให้อภัย ภาษาเราเรียกมาอัฟกันนะครับเป็นการให้อภัยกัน ประการที่สี่ เป็นวันแห่งการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นั่นเองครับ ตอบคำถาม นะครับแล้วนำส่ง ส่งครูนะครับด้วยกับคำตอบสองข้อที่บอกไปแล้วนะครับส่งครูได้นะครับใน กลุ่มไลน์นะครับ นะครับชั้นประถมศึกษานะครับปีที่สองแล้วก็ลงสู่อัลบั้มต่อไป นะครับ นักเรียนคนใดที่ยังค้างค้างนะครับเรื่องของงานที่ยังใบงานที่ยังไม่ได้ส่งครูนะครับกรุณาติดตามด้วยนะครับนักเรียนหรือใครที่ สงสัยอย่างไรก็ ถามครูมาได้นะครับในเรื่องของการที่จะต้องทำใบงานส่งในแต่ละครั้งที่ผ่านมาก็ตามก็คงหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนักเรียน ก็ใกล้จะ หมดเวลาแล้วนะครับในเรื่องของการ เรียนในเทอมสองนี้นะครับในเรื่องของออนไลน์นะครับนักเรียน แล้วก็นักเรียนส่งมาก็จะเป็นคะแนนในปลายภาคต่อไป สำหรับวันนี้คงจะมีเรื่องนะครับ พูดคุยนะครับและเรื่อง หลักในการ ความสำคัญนะครับหรือการวันแห่งการเฉลิมฉลองของมุสลิมนั้นคือวันอีดิลฟิตรและก็อีดิลอัฎฮานั่นเอง พบกันใหม่ครับนักเรียนในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ วะบิลลาฮิตตอฟีก วัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์